สรุปอีกรอบดิ
สรุปแล้ว
มันถ่ายไม่ทันมันตัด
คือ6 คน 6คนใช่ไหมของเฟรมเนี่ยปิยดาเนี่ยเขาไม่ฟ้องเพราะว่าจำเลย
ผิดคน
เขาไม่ฟ้องเขาก็เลยไม่แจ้งข้อกล่าวหาก็เหลือ5
อ่า
เหลือ5คนปุ๊บ ผมเพนกวิน แบงค์ อาร์ตแล้วก็เซฟ ก็คือไม่ร่วมกระบวนการ
อ่า
ไม่ร่วมกระบวนการอะไรทั้งสิ้นเลย
วัน
กระบวนการมันไม่ดี
อ่า
อะไรแบบนี้กระบวนการมันไม่ได้
อ่าแล้ว
ก็เลยแบบอารยะขัดขืนไปเราก็ไม่ร่วมกระบวนการอะไรไม่เซ็นไม่อือไม่อืออื้ออื้ออื้ออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เขาจะว่าไงก็ช่างเขามันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่รู้ไม่สนไม่อะไรคือมันไร้สาระอะไรใช่ไหมเราก็ให้เขาว่ากันไปแล้วก็เขาจะนัดเรามา
อ่าฮะ โอเค จะนัดอีก
รอบต่อไปเนี่ยจะเหลือ5คนเพราะว่า เฟรมเนี่ยไม่กล่าวหาแล้วครับก็จะเหลือ5คนแล้วก็
อือฮึ ก็คือโดยสรุปก็คือรอเขาเรียกอีกทีนึง
วันที่25วันศุกร์ที่25 ใช่ใช่มันเป็นผัดฝากใช่ไหมครับก็เรียกมาก็จะส่งสำนวนให้อัยการอัยการจะมีความเห็นสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ว่ากันไปต่อประมาณนี้
เอาได้วันแล้ว อ๋อ อ่าฮะโอเคแต่นัดอีกที25
ใช่วันศุกร์ครับเดือนนี้ครับหลังจากชุมนุมใหญ่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เราก็อยากเชิญทุกคนมาชุมนุม
เดือนนี้ใช่ไหมครับ อ่าฮะ เราก็จะมาที่ชุมนุมใหญ่ที่นี่อีก
เล็กก่อน
เอาเล็กเหรอได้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 
เหนื่อยเหนื่อยจัดบ่อยเหนื่อยครับโอเคครับ
ได้ได้ได้โอเคนะครับพี่น้องก็สรุปประมาณนี้แหละครับ
เจอกันครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย